ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบ วงเวทหยินหยางของเขาสามารถสลายการโจมตีของคลื่นกระบี่เปลวเพลิงอันร้อนระอุได้ทันที บุ้ม ร่างกายของหลินเทียนได้กระเด็นออกไปเล็กน้อย วงเวทหยินหยางที่อยู่ภายในมือขวาของเขาถึงกับแหลกสลายในเวลาเดียวกัน นี่มันทำให้หลินเทียนรู้สึกตื่นตะลึงเป็นอย่างมาก เพราะถึงอย่างไรความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายนั้นก็เทียบได้พอๆกับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์เลยด้วยซ้ำ ต้องการอะไร เขาได้ถามออกมาด้วยสีหน้าราบเรียบ สายตาของหลีกูหวงยังคงไม่แยแส พร้อมทั้งส่งคลื่นกระบี่เข้าใส่อีกฝ่าย โดยที่ไม่ปีปากออกมาแม้แต่น้อย มิติโดยรอบได้พังทลายลง พร้อมๆกับแสงเพลิงอันร้อนระอุที่ถูกส่งออกมาอย่างดัง หลินเทียนสัมผัสได้ถึงแรงกดดันอย่างมาก จึงได้สรรสร้างเจดีย์เทพล้ำให้ออกมา เพื่อเข้าปะทะกับการโจมตีนี้ การโจมตีของทั้งสองได้ปะทะเข้าใส่กันและกัน พร้อมทั้งส่งเสียงดังสนั่นออกไปโดยรอบ ท้ายที่สุดแล้วคลื่นกระบี่อันรุนแรงก็ได้สลายหายไป สีหน้าของเจ้าอสูรที่อยู่ตรงรถลาก ก็ถึงกับแสดงให้เห็นถึงความประหลาดใจถึงขีดสุด เพราะว่าจากที่มองดูแล้ว หลินเทียนน่าจะมีอายุประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีเท่านั้น แต่กลับสามารถรับคลื่นกระบี่ของเจ้านายพวกเขาได้ถึงสองครั้งสองครา จะต้องรู้ก่อนนะว่าระดับพลังของเจ้านายพวกเขานั้นอยู่ในเขตแดนจักรพรรดินภาระดับที่เจ็ดตอนปลาย ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ธรรมดาธรรมดาก็ยังเอาชนะเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ สายตาของหลีกูหวงยังคงราบเรียบ ก่อนที่มันจะปรากฏภาพเงาแสงขึ้น พร้อมทั้งฟาดฟันออกไป ทักษะเทวะของตระกูลหลี่ เงาประกายสวรรค์ หลายๆคนได้ส่งเสียงออกมา เงาแสงนี้มีพลังทำลายที่ไร้เทียมทาน มากถึงขนาดที่สามารถทำลายได้ทุกสรรพสิ่ง คิ้วของหลินเทียนได้ขมวดเข้าหากัน ก่อนที่เขาจะสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวของอีกฝ่าย เขาเคยเห็นภาพการปะทะของไปจีฉีและโปคัง แต่เขาก็ยังไม่สามารถสัมผัสได้ถึงแรงกดดันขนาดนี้เลยด้วยซ้ำ และเมื่อมองออกไปแล้ว เขาก็มั่นใจได้เป็นอย่างมากว่า อีกฝ่ายสามารถสังหารเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ได้อย่างสบายๆแน่นอน น่ากลัวมาก แต่ถึงอย่างไร เขาก็ไม่รู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อย วงเวทหยินหยางได้ก่อตัวขึ้น พร้อมๆกับสวรรค์บรรพกาล เจดีย์เทพล่ำให้ กระบี่นรกอเวจี ขุนเขาบรรพกาล ระฆังเทวะ และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อป้องกันจากรอบทิศทาง เงาประกายแสงสวรรค์ได้พุ่งลงมาอย่างรวดเร็ว การโจมตีของเงานี้ได้พุ่งเป้ามาทางหลินเทียน ซึ่งแรงกดดันที่ส่งออกมานั้น ถือว่าเป็นอะไรที่น่าหวาดหวั่นมากๆ แต่ว่าหลินเทียนก็ไม่ได้กลัวอะไร พร้อมทั้งใช้กระบี่นรกอเวจีพุ่งเข้าปะทะ ในตอนนี้เองที่มีลำแสงอสูรพุ่งออกมาและผ่าการโจมตีของพวกเขา โปคังได้ก้าวออกไป จ้องมองไปยังหลี่กูหวงด้วยสายตาที่เย็นชาเป็นอย่างมาก มันเป็นเหยื่อของข้า หลี่กูหวงได้หันมองไปทางโปคังเล็กน้อย ก่อนจะพูดออกมาว่า ถอยไปซะ กายอสูรบรรพกาล แม้ว่าจะเผชิญหน้าอยู่กับองค์ชายศักดิ์สิทธิ์ของทางตระกูลเทพอสูรภูเขานั้น แต่สีหน้าของหลี่กูหวงก็ยังไม่แยแสเช่นเคย เหมือนกับว่าอีกฝ่ายไม่ได้ต่างไปจากคนธรรมดาเลยแม้แต่น้อย ข้าบอกแล้วว่ามันเป็นเหยื่อของข้า โปคังได้ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก เขาได้หันมองไปทางหลินเทียนด้วยสายตาที่เปล่งประกายออกมาในเวลาเดียวกัน หลี่กูหวงไม่ได้พูดอะไรต่อ พร้อมทั้งสร้างเงาประกายแสงสวรรค์ขึ้นมา และส่งมันออกไปทางหลินเทียนและโปคังอีกครั้ง สีหน้าของหลินเทียนถึงกับเย็นชาลงอย่างมาก พร้อมทั้งทำการสรรสร้างมากมายออกไป โปคังได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง ขณะที่พลังอสูรที่ทรงพลังได้ปะทุออกมา พร้อมทั้งโจมตีออกไปทางหลี่กูหวง กระจกโบราณได้ปรากฏขึ้นเบื้องหลังของหลี่กูหวง ก่อนที่ลำแสงของมันจะกระแทกร่างของโปคังกลับไป ต่อด้วยการเหวี่ยงฝ่ามือที่แปรเปลี่ยนเป็นฝ่ามือยักษ์พุ่งเข้าใส่หลินเทียน ภาพอันน่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ทำให้มิติโดยรอบถึงกับสั่นไหวไม่หยุดหย่อน หลินเทียนได้ก้าวถอยหลังกลับไปด้วยคิ้วที่ขมวดเข้าหากัน พลังฉีของอีกฝ่ายถูกขัดเกลาจนถึงระดับที่น่ากลัวมากๆ เขารีบประสานมือเข้าหากัน ก่อนที่เขาจะสร้างวงเวทหยินหยางขึ้นมา พร้อมทั้งรับการโจมตีจากฝ่ามือของอีกฝ่ายเอาไว้ ท้ายที่สุดแล้วการปะทะกันของพวกเขาก็ทำให้เกิดการระเบิดเสียงดังสนั่น บุ่ม ร่างของหลินเทียนได้ลอยเคว้งออกไปไกล พร้อมๆกับกากเลือดออกมา ประกายดวงตาของหลี่กูหวงเป็นแววตาเย็นเยือก เพราะว่าตัวของเขาเองไม่คิดเลยว่าหลินเทียนจะสามารถทำลายทักษะเทวะของเขาได้ จึงได้เหวี่ยงฝ่ามือเข้าใส่หลินเทียนอีกครั้ง ข้าบอกว่ามันเป็นเหยื่อของข้า เสียงคำรามอย่างดังถูกส่งออกมา โปกคังได้เหาะขึ้นไปกลางอากาศ พร้อมทั้งใช้สวรรค์บรรพกาลออกไปตั้งรับเอาไว้ ฝ่ามือทักษะเทวะของหลี่กูหวงถูกบดขยี้และสลายหายไปทันที สวรรค์บรรพกาลที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่สิ่งที่การสรรสร้างแห่งสวรรค์ของหลินเทียนจะสามารถเทียบได้เลย พริบตานี้เอง โปคังก็ได้พุ่งเข้าประชิดร่างของหลี่กูหวง พร้อมทั้งกดทับฝ่ามือลงไปด้วยสวรรค์บรรพกาล นี่กายอสูรบรรพกาลและกายแสงอาทิตย์ของตระกูลหลี่ นี่สถานการณ์ในตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นการต่อสู้ของกายราชันแล้วงั้นหรือ ผู้คนต่างก็พากันแสดงสีหน้าตกตะลึงออกมาตามๆกัน หลายๆคนได้แต่จ้องมองกลับขึ้นไปด้วยดวงตาที่เป็นประกาย การต่อสู้ของกายราชันนั้นไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆ ตัวของหลินเทียนได้หลีตาของเขาลงเล็กน้อย ก่อนที่มือซ้ายของเขาจะสั่นไหว พร้อมทั้งเรียกเอาคันธนูและลูกศรออกมาสองดอก ก่อนที่เขาจะเล็งออกไปทางหลี่กูหวง ลูกศรได้ส่งเสียงพุ่งผ่านอากาศออกไปทางหลี่กูหวงด้วยความเร็วดั่งสายฟ้า นี่มันเป็นลูกศรที่น่ากลัวมากๆ ผู้คนโดยรอบได้แต่แสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา ลูกศรทั้งห้าดอกนี้มีน้ำหนักหลายกิโล หลังจากที่พวกมันถูกประสานกับพลังฉีและพลังกายของหลินเทียนแล้ว ก็ถึงกับเรียกได้ว่าเป็นการโจมตีสังหารเลยก็ว่าได้ ลูกศรเหล่านั้นถึงกับทำให้มิติที่พวกมันพุ่งผ่านพังทลายลง แม้ว่าจะยิงออกไปก่อนห้าดอก แต่หลินเทียนก็ยังไม่หยุดมือ พร้อมทั้งเอาลูกศรออกมาและยิงออกไปอีกกว่า สามสิบหก ดอก ลูกศรทั้ง สามสิบหก ดอกนั้นได้เข้าโจมตีใส่หลี่กูหวงจากรอบทิศทาง เหล่าผู้คนในรอบก็ถึงกับแสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมากับการโจมตีสังหารนี้ ระวังด้วยนายท่าน เจ้าอสูรได้ส่งเสียงออกมา หลี่กูหวงที่กำลังเผชิญหน้าอยู่กับโปคังนั้น ก็ยังคงมีสีหน้าราบเรียบเช่นเคย พร้อมทั้งส่งลำแสงมากมายออกไปจากล่าง ลูกศรเหล่านั้นถึงกับหลอมละลายกลางอากาศ และในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่ปรากฏเงาประกายแสงสวรรค์ขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมทั้งส่งร่างของโปคังปลิวไกลออกไปหลายฟุต ก่อนที่เขาจะหันกลับมองไปทางหลินเทียน แล้วเหวี่ยงฝ่ามือออกไป หลินเทียนได้เสยยิ้มออกมาอย่างเย็นชา ก่อนที่เขาจะประสานมือเข้าหากัน และสร้างเป็นรอยแยกมิติสีแดงฉานขึ้นมา เสียงโอดครวญของภูตผีได้ถูกส่งออกมาจากภายในรอยแยกเหล่านั้น บุ่ม กรงเล็บสีดำทมิฬได้คว้าเอาฝ่ามือยักษ์ของหลี่กูหวงเข้าไป และตอนนี้หลินเทียนก็อยู่ในเขตแดนจักรพรรดินภาเต็มตัวแล้ว แถมยังเผชิญหน้ากับทันสายฟ้าจากทันสวรรค์มาแล้ว จึงทำให้ความสามารถของทักษะการสรรสร้างสวรรค์แข็งแกร่งมากขึ้น กรงเล็บที่คว้าออกไปจากรอยแยกนั้น ถึงกับทำลายฝ่ามือและมิติรอบๆลงโดยทันที ทางโปคังที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเอง ก็ได้ใช้สวรรค์บรรพกาลของเขา เพื่อเรียกเอาเหล่าสัตว์อสูรออกมา โจมตีออกไปอย่างบ้าคลั่ง ณ ตอนนี้พลังทำลายของพวกเขาที่ส่งออกไปนั้น ส่งผลให้เกิดรอยแตกไปทั่วทั้งมิติรอบๆ ประกายดวงตาของหลี่กูหวง เย็นชาเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นเอง แรงกดดันมหาศาลได้ปะทุออกมาจากร่างของเขา หลินเทียนและโปคังถึงกับสั่นสะท้านไป พร้อมกับกากเลือดออกมาไม่หยุด แข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งสุดๆ น่าสนใจจริงๆ โปคังได้หัวเราะออกมาไม่หยุด ระหว่างที่จ้องมองไปทางอีกฝ่าย ด้วยสายตาที่ดุร้าย แล้วพูดออกมาว่า ได้ยินมาว่าเจ้าเป็นตัวตนที่ไร้เทียมทานเมื่อสองปีก่อน และตัวของข้าเองก็อยากจะประลองกับเจ้าอยู่นานแล้วเช่นเดียวกัน ถ้าข้าสังหารเจ้าได้ มันก็จะช่วยยืดเส้นทางแห่งชีวิตอมตะของข้าได้อย่างแน่นอน ในเวลาเดียวกันนี้เอง โปขังได้หันมองออกไปทางหลินเทียน ก่อนที่เขาจะเรียกใช้ปรากฏการณ์ทะเลความรู้ เข้าโจมตีใส่ เหล่าผู้คนในรอบก็ถึงกับผงะไป นี่มันบ้ากันไปหมดแล้ว พวกเขาพากันกลืนน้ำลายลงไปทันที เมื่อสองปีก่อนนั้น หลี่กูหวงอยู่ในเขตแดนจักรพรรดินภาระดับที่สี่ และตอนนี้เขาแข็งแกร่งถึงขั้นที่ว่าเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ก็ยังไม่สามารถต่อกรกับเขาได้ แต่โปคังกลับต้องการโจมตีเข้าใส่เขาพร้อมๆกับใช้ปรากฏการณ์ทะเลความรู้โจมตีเข้าใส่หลินเทียนในเวลาเดียวกัน นี่มันบ้าเกินไปแล้ว สายตาของหลินเทียนเย็นชาเป็นอย่างมาก ก่อนที่หน้าผากของเขาจะเปล่งแสงออกมา กีบดอกบัวหยินหยางได้ก่อตัวขึ้น ก่อนที่มันจะรับการโจมตีของโปคังเอาไว้ ในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่เขาได้ใช้ทักษะย่างก้าวแห่งสวรรค์ของเขาออกไป เพื่อเหวี่ยงหมัดเข้าใส่ร่างของหลี่กูหวง หมัดธรรมดาธรรมดานี้ถึงขั้นทำให้มิติพังทลายลง บุ่มบุ่มบุ่ม ทั้งสามคนได้เปิดฉากโจมตีเข้าใส่กันและกัน โดยใช้ทักษะเทวะออกมามากมาย ในระหว่างนี้ตัวของหลินเทียนและโปคังเอง ก็ต้องเข้าห้ามหันกันและกัน ระหว่างการโจมตีหลายๆครั้ง พวกเขามักจะเล็งไปที่หลี่กูหวง เพราะว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งมากๆ ซึ่งแม้จะเป็นการโจมตีประสาน ก็ยังไม่สามารถทำอะไรอีกฝ่ายได้เลย แถมยังทำให้พวกเขาเป็นฝ่ายได้รับบาดเจ็บกลับมาเสียเอง และส่งผลให้พลังฉีและพลังอสูรของพวกเขาปั่นป่วน บุ่ม ดวงตาของหลี่กูหวงเป็นประกายเย็นเยือกออกมา ก่อนที่แรงกดดันอันมหาศาลจะปะทุออกมาด้วย ปรากฏเป็นภาพทวยเทพที่มีแสงสว่าง ถึงขั้นทำให้ผู้คนไม่สามารถลืมตาขึ้นมาได้ มันปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเขา นี่มันดูเหมือนว่าเมื่อสองปีก่อนเขาได้ใช้ทักษะนี้เหมือนกัน นี่มันเป็นทะเลแสงอาทิตย์ ใช่แล้ว มันเป็นเขตแดนราชันของกายแสงอาทิตย์งั้นหรือ หลายๆคนพากันแสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา ประกายตาของลีกูหวงยังคงราบเรียบ ก่อนที่เขาจะส่งทะเลแสงอาทิตย์เข้าบทขยี้สวรรค์บรรพกาลของโปคัง โปคังได้กากเลือดออกมา ก่อนที่เขาจะปลิวไกลออกไปกว่าสิบฟุต กายราชันของทั้งสองถูกใช้ออกมา และสามารถใช้ตัดสินความแข็งแกร่งของพวกเขาได้ในทันที หลี่กูหวงแข็งแกร่งกว่าโปคัง และอาจเรียกได้ว่าเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ ต่อให้เป็นเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ก็ไม่มีทางสามารถเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอน ผู้คนพากันแสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา หลี่กูหวงได้หันหน้ามองไปทางหลินเทียนด้วยสายตาที่ราบเรียบ ทะเลแสงอาทิตย์ได้เข้าปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้ ก่อนที่มันจะกดทับเข้าใส่หลินเทียนในทันที นี่มันจบเหตุแล้วแน่ๆ เจ้านั่นตายแน่ๆแล้ว ผู้คนโดยรอบพากันส่ายศีรษะของพวกเขา ความน่ากลัวของทะเลแสงอาทิตย์นั้น ขนาดสวรรค์บรรพกาลก็ยังไม่สามารถต่อกรได้ แถมยังเรียกได้ว่าเป็นอาวุธสำหรับสังหารเขตแดนวิญญาณนิรันดร์เลยด้วยซ้ำ แล้วหลินเทียนที่เพิ่งตัดผ่านเขตแดนจักรพรรดินภามาได้ จะไปต่อกรกับมันได้ยังไงกัน พวกเขาได้แต่พากันส่ายศีรษะไป เพราะว่าชายที่แข็งแกร่งผู้นี้จะต้องจบชีวิตลงที่นี่ซะแล้ว น่าเสียดายจริงๆ หลายๆคนได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่เสียดาย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม วินาทีต่อมานี้เองที่สีหน้าของพวกเขาต่างก็พากันเปลี่ยนไปอย่างมาก เพราะว่าทะเลแสงอาทิตย์นั้นกลับไม่สามารถกดทับลงไป แถมยังถูกเหวี่ยงสวนด้วยหมัดกลับไปอีกด้วย